เมาแล้วขับหากผิดซ้ำซากต้องรับโทษแบบจุกๆทั้งจำคุกปรับและเพิกถอนใบขับขี่ สิ่งนักดื่มต้องรู้ไว้เมาแล้วขับหากผิดซ้ำซากต้องรับโทษแบบจุกๆทั้งจำคุกปรับและอาจถึงขั้นเพิกถอนใบขับขี่ การเกิดอุบัติเหตุอันดับต้นบนท้องถนนมักมีสาเหตุมาจากการเมาแล้วขับโดยเฉพาะกลุ่มเมาแล้วขับซ้ำๆที่แม้ถูกจับคุมประพฤติแต่บางรายก็ไม่เพียงพอให้เปลี่ยนแปลงแก้ไขพฤติกรรม พระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบสาม สอง กำหนดห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถในขณะเมาสุราหากฝ่าฝืนมีความผิด ดังต่อไปนี้ กรณีกระทำความผิดครั้งแรกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน สองหมื่น บาท กรณีกระทำผิดซ้ำภายในสองปีนับจากวันที่กระทำความผิดครั้งแรกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ กรณีขับขี่โดยไม่มีใบอนุญาตหรือถูกพักใช้หรือเพิกถอนผู้กระทำต้องระวังโทษสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นอีกหนึ่งในสามและกรณีเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายให้ศาลพิพากษาเพิ่มโทษอีกกึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น